อันนี้เป็นอันที่ผมคิดว่าถ้าไม่มีคนช่วยทักจะทำให้พอร์ตเรียกว่าพินาศได้เยอะก็คือว่า
ครับ
ปล่อยให้ขาดทุนลึกแล้วก็ไม่ได้ปรับตัวตั้งแต่หัววัน
ต้องลึกสักแค่ไหนครับ
นะครับ
แบบนี้
เราพยายามสื่อสารว่า Final Call ก็คือสัก
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ขาดทุนยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปก่อนดีกว่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือต้องไป
เพราะว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยการจะฟื้นขึ้นไปแค่เท่าทุนเนี่ยมันต้อง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมคิดว่าในภาวะที่ไม่ได้เกิดวิกฤตเนี่ยมันพอจะกลับไปได้
ครับ
การที่ขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคำนวณตัวเลขง่ายๆคือว่ามันต้องฟื้น หนึ่งเท่าตัว
หนึ่งเท่าตัว
ถึงจะแค่เท่าทุนนะครับนี่ยังไม่ได้กำไรเลยนะ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งการที่ของลงไปครึ่งนึงเนี่ยแล้วจะฟื้น หนึ่งเท่าตัวเนี่ยมันคงต้องมีความวิเศษในกลไกเศรษฐศาสตร์อยู่เหมือนกันนะ คือเศรษฐกิจต้องฟื้นตัวอย่างรุนแรงพอสมควรที่มันจะกลับขึ้นไปได้อันนี้เป็นหลักการที่เราเสนอนะครับ
ครับ
แต่ว่าบางท่านถ้ามีวิธีในการพิจารณาแนวโน้มต่างๆกันไปเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ย
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอไหว อันนี้
ครับ
ก็แล้วแต่แต่ว่าเราพยายามชี้เห็นว่าถ้ายิ่งลึกเนี่ยฟื้นจะยิ่งยากครับ